สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าก็อยู่งานบวชคือเก่าค่ะ มื้อนี้ป้าสิพาเฮ็ดผัดหมี่โบราณเด้อค่ะ สูตรนี้แซ่บแน่นอนค่ะ ตั้งกระทะใบใหญ่ๆ ขึ้นค่ะ เทน้ำมันลงพอประมาณค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้หอมเลยพี่น้อง โอ้ย กลิ่นหอมแฮงค่ะ อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ค่ะ บรรยากาศการเฮ็ดงานก็สิเสียงดังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้ยินบรรยากาศเนาะนะคะ เสียงตะหลิวเสียงช้อนค่ะ กึกกักกึกกักเนาะ ค่ะ ก็เจียวไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกระเทียมเหลืองค่ะ สิเฮ็ดหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าใส่กระทะใหญ่ค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมแฮงค่ะ ไปฮอดเจ็ดบ้านแปดบ้านพุ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ พอกระเทียมเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เป็นหยังคือใส่หม้อนึ่งบ่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตวงค่ะ เพิ่นเคยเฮ็ดแนวนี้ เพิ่นว่าให้น้ำเพียงคอหม้อนึ่งพอดี เพิ่นว่า หรือประมาณใส่ 4 ลิตรค่ะ พี่น้องบ่มีหม่องตวงก็กะเอาเนาะนะคะ พอใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ อันนี้ก็กะพอประมาณคือกันค่ะ เบิ่งสีสัน แม่ครัวเพิ่นชำนาญเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาหลายเทื่อหลายครั้งค่ะ แซ่บของเพิ่นค่ะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คนๆๆ ให้เข้ากัน ใส่รสดีค่ะ ค่อยๆ ใส่ค่ะ ซิมเบิ่งบ่นัวก็ใส่เพิ่มค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่นิดนึงค่ะ พอให้กลมกล่อม สูตรนี้สูตรโบราณเด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ แม่ครัวเพิ่นว่าให้ใส่น้ำตาลตอนสุดท้ายเส้นสุกแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนนี้น้ำตาลจะไปเกาะเส้น เส้นจะบ่สุกเพิ่นว่า
ใส่น้ำตาลบ่ ถ้าอยากหัวเฮา
ค่ะก็รอจนให้น้ำเดือดค่ะ
แม่นเอาน้ำเพิ่นมานะ ผัดน้ำตาลมันแขนเจ้าเอ้ย
ลงไปก่อนบ่
ใจดีเดี๋ยวเราไปล้างออกน้ำตาลมันจะสุกเส้นนี่มันโอบ
คอยมีแต่ใส่ลงสิเลยได้
ถ้าอยากหัวก็มัน ก็มันตัวนั้น
เออนั่นล่ะ
ตัวนั้นเขาจุ่มเอานั่นล่ะจอย จุ่มบัดนี้น้ำมันเหลือเพิ่นเอามาเส้นมันเหลือเพิ่นก็เอามา
ค่ะตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ
ลงก็มานอนดูเขาสิแล้วบ่หมู่บ่มีโตมันสิแล้วบ่
ให้เดือดประมาณ5นาทีเนาะค่ะให้ น้ำได้สุกเนาะ
มาแต่ดึก
ค่ะเดือดพุดๆๆแล้วค่ะ
เวลาคนแล้วคนแล้ว
น้ำมันสุก จักหน่อย
แม่ครัวเพิ่นก็ซิมเบิ่งแล้วเด้อค่ะพอดีเพิ่นว่า
แต่ว่ามันหวานบ่ขาด
ค่ะตอนนี้น้ำก็เดือดพอดีแล้วค่ะใส่เส้นลงไปค่ะพี่น้องเส้นห่อหนึ่งนี่ห่อละกิโลเด้อค่ะ
สองห่อ
ใส่ลงไป3ห่อค่ะ น้ำ4ลิตร
ใส่สามห่อเนาะน้ำประมาณ4 ลิตร
ต่อเส้น3ห่อค่ะ
4 ลิตรเส้นสามห่อ
แต่ว่าผู้ใดบ่มีตวงก็ให้ใช้หม้อนึ่งคือเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ ให้เพียงคอหม้อนึ่งเพิ่นว่าเทลงไปเลยต่อน้ำ
เอาสองบ่เธอ ตะหลิวมาสองเบิ่ง
ต่อเส้น3ห่อ3ห่อก็3กิโลเนาะค่ะ ห่อละกิโล ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนเส้นสุกเส้นนิ่ม ค่ะตอนนี้ต้องใช้2ตะหลิวแล้วค่ะ
สีสันยังไม่ได้เนาะ
การคนนี่สิบ่คือคน
ซีอิ๊วมันเป็นซีอิ๊วหวาน
คือจั่งพวกผัดทั่วไปเนาะค่ะพี่น้อง
ซีอิ๊วดำมาใส่
เพิ่นจะเอาส่วนขึ้นส่วนขึ้นแนวนี้ค่ะ
เครื่องแน่
นั่นแหล้ว
ดำใจร้ายกับเข้ม ดำเข้ม
ให้น้ำนัวได้เข้าเส้นนะคะ
ต้องเส้นสุกใส่น้ำตาลลง
เฮาเลยเอาเลยเด้เฮาเอาน้ำตาลเลย
เฮ็ดบ่เป็นเลยนู่น
เส้นมันบ่สุก
บ่เป็นดอกก่อนแล้วก็บ่เป็นอีหลีนั่นล่ะ
ต้องซอยกันค่ะ2 ตะหลิว
มันต้องคนเฒ่าได้ผัดหมี่บ่แม่นเด็กน้อยได้ผัดหมี่ <laughs> เนาะเฮ้ยเนาะว่าบ่
ผัดเต็มหม้อก็คนยากพี่น้อง
บ่เห็นเด็กน้อยผัดหมี่จักเทื่อน่ะ
ผัดเทื่อละ3กิโลค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าแม่ครัว มีแต่ผู้สวยๆค่ะ
มากระถามข่อยอยู่เขาว่ามาจากสาม ผัดหมี่ ที่เต็มสูตรนะ
ผัดหมี่ก็ได้นางเอก หมอลำพู้นเด้อค่ะมาผัดให้
ไหนสามถุงแล้วนี่ รอให้เส้นสุกก็ใส่น้ำตาลลง ซิมเบิ่งนัวบ่นัว
โอ้ยสีได้แล้วล่ะป้าสวยแล้วล่ะ
ยาวแห้งเถอะเนาะ
เอาส่ำนี้แหละเนาะ
มันไล่กับทีนี้
อู้เป็นตาแซ่บแรงค่ะ
ปุ่นกล่อง
ใส่น้ำตาลลงพอดีล่ะ
ค่ะน้ำก็เริ่มข้นเข้าแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่น้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ
สิหวานโพด
ใส่ครึ่งกิโลค่ะ
บ่หวานสาม
หรือว่าผู้ใดบ่มักหวานก็ค่อยๆใส่แล้วก็ซิมเบิ่งก็ได้ค่ะ
บ่
ค่ะพอใส่น้ำตาลเข้าไปเส้นก็สิเริ่มใสค่ะ
พอดีนั่นล่ะกับสีพอดีมันบ่มันขอนลงนั่น
เอาไปคีบมันไปเป็นเสียงหยัง
ไผเว้าเพิ่นไผเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแทบตาย
อิหยังล่ะ
แล้วเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดตัวนั้นก็บ่ถูกเฮ็ดตัวนี้ก็บ่ถูกเพิ่นว่า
สูตรนี้ผู้ใดไปเฮ็ดกินแล้วบ่ผิดหวังเด้อค่ะ
แม่น
เส้นสุกเหนียวนุ่มค่ะ นัวค่ะแซ่บแรงแรงขนาดมื้อนี้เครื่องบ่ครบเด้อพี่น้องบ่มีเต้าเจี้ยวค่ะ
เราแล้ววะ
ไผอยากใส่เต้าเจี้ยวนำก็ได้เด้อค่ะ
ตะหลิวตัวนี้ไผกลัวเว้ยตัวนี้มันหนัก
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซิมเบิ่งนัว
ออมนั่นน่ะหม้อออม
แซ่บแล้วนะคะ
เอามาเลยออมส่วนมาเลย
พร้อมที่จะออกจากกระทะแล้วจ้า หอมแรงค่ะอายฮวนๆ แนมเบิ่งตัวนี้เหมือนจะแฉะแม่นบ่ค่ะ
มาส่วนเลยส่วนซ่อนแม่อำ
ตอนนี้ เส้นยังร้อนอยู่ค่ะ รอให้เส้นเซ็ตตัวนะคะ
ธรรมดาเอาสอง
เส้นเย็น
ไปที่
เส้นก็สิเหนียวนุ่มแซ่บค่ะ
เอามาอีกแล้ว สองเราบ่เฮ็ดน้ำตาลเท่ากัน เละแห้งบ่
ค่ะเสร็จแล้วยกมาแผนกแพ็กค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้เย็นเนาะ โรยหอมแดงค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ก็สิใส่ถุง นะคะเป็นมัดๆแบบนี้นะคะ ให้ผู้เพิ่นมาซอยงานนะคะ เพิ่นอยากเอากลับไปกินอยู่บ้านเนาะนะคะ
มันก็อีแม่ที่ตรงไหน
ค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
เนาะ ราคาขมักเลย